ออร่าแรงสมชื่อแบรนด์จริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับแบรนด์ดัง AURA BLUE นะคะที่ล่าสุดทางผู้บริหารของแบรนด์อย่างคุณวิรันพัฒน์นะคะได้ถูกคัดเลือกให้เข้ารับรางวัล The Masterpiece of Influential ซี อี โอ นะคะภายในงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปี Thailand Health and Beauty Awards สองพันยี่สิบสอง รางวัลแห่งความภาคภูมิใจสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจด้านสุขภาพแล้วก็ความงามของประเทศไทยนะคะไปเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมาณโรงแรม วอลดอร์ฟ แอสโทเรีย กรุงเทพโดยมีเหล่าบรรดาคนดังในวงการบันเทิงแล้วก็นักธุรกิจแถวหน้าของเมืองไทยนะคะต่างตบเท้าเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียว
สวัสดีค่ะ วิรันพัฒน์ชินภัคธนัชศิรินะคะ เป็นผู้บริหารบริษัท AURABLUE ค่ะโหรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ ที่ได้เป็นตัวแทนของของพี่น้อง AURABLUE เนาะที่มารับรางวัลในวันนี้ค่ะ ก็ตัว AURABLUE เป็นเซรั่มนะคะ เป็นเซรั่มวิตามินซีที่เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดในตอนนี้นะคะ เป็นวิตามินซีที่ผสมไฮยาลูรอนค่ะ แล้วก็เป็นตัวที่เป็นเทคโนโลยีอ่า encapsulation เนี่ยช่วยห่อหุ้มตัววิตามินให้ไปถึงเซลล์ผิวชั้นที่ลึกที่สุดอะค่ะ จริงๆแล้วฝนค่อนข้างถนัดเรื่องสกินแคร์เนาะก็เลยหยิบยกตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ทำสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ราคาที่ตอนนี้เศรษฐกิจมันมันไม่ค่อยดีใช่ไหมคะเราก็จะเลือกทำสินค้าที่ราคาจับต้องได้ให้คนทุกคนสามารถซื้อสินค้าของเราได้อะไรเงี้ยค่ะโหรู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่ผลตอบรับของ AURABLUE ห้าเดือนเนี่ยผลตอบรับออกมาดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้การตลาดของเรานะคะก็มุ่งเน้นไปหากลุ่มผู้บริโภคหลายๆกลุ่มแล้วก็ทุกกลุ่มเลยค่ะเพื่อให้ผู้ผู้บริโภคเนี่ยได้รู้จักกับ AURABLUE มากที่สุดแล้วก็ในอนาคตเราจะมีสินค้าที่เป็นสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพออกมาอีกเรื่อยๆค่ะ AURABLUE ขายผ่านช่องทางตัวแทนจำหน่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายเนี่ยไม่ต้องไปแพ็คของส่งของเองค่ะ AURABLUE มีระบบที่จะสามารถช่วยให้ตัวแทนจำหน่ายอะค่ะทำงานอยู่ที่ไหนก็สามารถทำงานได้ผ่านระบบของ AURABLUE ค่ะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อผ่านตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศเลยค่ะโอ้รู้สึกดีใจค่ะที่วันนี้ในในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจมันมันค่อนข้างแย่แต่ AURABLUE สามารถที่จะพาตัวแทนหลายๆคนประสบความสำเร็จได้ในระยะเวลาอันสั้นจริงๆค่ะก็สามารถ search Google และ Facebook นะคะพิมพ์ AURABLUE ได้เลยนะคะก็จะมีพี่ๆตัวแทนจำหน่ายคอยดูแลทุกๆท่านอยู่ค่ะ